ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงแต่ผมว่าภาพหยาบทั้งหลายที่อยู่ณวัดอย่างนี้มันเหมือนเบาในพฤติกรรมที่เรื่องของการเสี่ยงทายเรื่องของมันมันเบาไปเขาก็เบาไปเขาค่อยๆคลายไปเอง
มันจะเบาไปด้วย นี่แหละเรียกว่า
มันอัศจรรย์จริงๆ
เรียกว่าโปรดกันโดยอานุภาพในเนื้อเลยอานุภาพในเนื้อเลย คำพูดก็ออกมารองรับ สรุปพร้อมกันไปกับสรรพสิ่งมันสามารถดึงขึ้นได้หมดคลายขึ้นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ในการช่วยเป็นการเฉพาะมันจะลำบากหน่อยนั่นเอง แต่มันออกได้หมด การเปิดกว้างไปเนี่ยใครจะคาอะไรก็ตามทีมันจะออกไปเอง
Cái sự mở rộng ra cho cái lòng
ข้อ สำคัญการโปรดแบบนี้มันทำให้เราไม่ต้องไปรับกรรมวิบากเขาด้วย
nó sẽ cái độ kiểu này nó làm cho chúng ta không cần phải đi nhận nghiệp
แต่ การที่เราเข้าไป โปรดโดยเฉพาะ มันก็ได้แต่เราต้องได้รับกรรมวิบากเขาบาง ส่วนด้วย
Cái độ cụ thể cũng được, nhưng mà nó sẽ đi nhận một thiếu
แต่มันก็ช่วยได้ แต่เนื้อหาให้เปิดกว้างไปนั่นแหละ
nhưng mà có thể giúp được.
ดีแล้ว
Cái cốt tủy mở rộng này
มาดึงขึ้นเอง คลายออกช่วยกันเอง
nó sẽ tự nhấc lên, tự giải tỏa
สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ พร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมกันไป
những không liên quan sẽ không đồng mọi thứ đồng.
อันนี้มันเป็นการสรุปให้กับ
Ở đây nó là sự kết luận cho mình,
สังสารวัฏ มันไม่ใช่การสรุปให้ ตัวเอง
không phải là sự kết luận cho bản thân.
เนี่ยรหัสในมีอยู่ แค่นี้
Đây, mật mã nó chỉ ở
เมื่อมันสรุปให้สังสารวัฏเนี่ยมันจะ ไม่ไม่ใช่สรุปเอาสรุป
kết luận cho mình thì nó sẽ không lấy kết luận,
มันจะไม่มีเอาใส่ ตัวเอง
nó sẽ không có cái lấy chồng,
และในสิ่งที่ว่าในตัวเอง
lấy dùng cho bản thân.
มันจะหมดจดไปพร้อมกับ สังสารวัฏ
Rồi cái suy nghĩ rằng là bản thân nó sẽ tự thanh tịnh và nó sẽ tự
องค์พุทธะทุกพระองค์ก็ เหมือนกัน
tức là tất cả cái sự vật thực nó đều như vậy,
เพราะว่าช่วยสังสารวัฏนี่แหละ ตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏเนี่ยมันก็เลยตัดไปด้วยกันพร้อมไป
luân hồi
ด้วยกัน
rồi các phần thành
ตัดไปเอง ตรัสรู้เองก็ตัดไปเองทุกอย่างมันตัดไป
tự
เอง
mọi thứ sẽ tự
ตัดกันไปเองหมดจดกันไปเอง
nó sẽ tự thanh tịnh.
แต่ถ้ามันเป็นการเอาขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตามที
Nếu mà mình tự lấy cái lấy thì cái thứ đấy nó sẽ trở thành cái thứ tồn đọng,
สิ่งนั้นจะกลายเป็น สิ่งที่ตกค้าง เพราะตัวเอา แม้แต่การสรุปมันก็ สรุปเอาไม่ได้ต้องสรุป
kể cả là sự kết luận.
ให้ทุกคนต้องหมายถึงการสรุปให้ต้องบอกทุกคน
Kết luận lấy mọi người cần phải là kết luận cho mình
บอกทุกหมู่ทุกเหล่าต้องเป็นการสรุปให้เท่านั้นไม่ใช่
để nói cho mọi người
สรุปเอาเพื่อ
nó là sự kết luận cho mình, không phải là sự kết luận lấy nhằm cho bản thân.
ตัวเอง ใส่ตัวเอง ต้องเข้าใจรหัสในข้อ นี้ดี
Cần phải hiểu cái mật mã của chỗ này
แล้วมันจะหมดจริง
và rồi nó sẽ hết thanh tịnh.
ไอ้ตัวที่มันสรุปเอา ใส่ตัวเองเนี่ย
Đó là kết luận lấy dùng cho bản thân.
มันก็เลยหมดไม่จริง
Vì thế mà nó hết dùng,
เพราะตัวเอามันซ้อน อยู่
bởi vì cái lấy nó vẫn còn chồng
มันเป็นสมุทัยละเอียดเป็นเหตุโดยละเอียด
nó vẫn còn là nhân khổ vi tế, nó vẫn là nhân vi tế.
นี่ถ้ามันนุสติเหมือน กันมันสรุปล้างไป
Nếu như mà niệm giống nhau, kết luận rửa đi giống nhau,
มันเหมือนกันหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นช่วย กันแบบเป็นภาครวม
nó sẽ trở thành là
ทั้งสังสาร
nó kiểu tổng thể chung cả luân hồi luôn.
วัฏเลย เป็นเนื้อหาพุทธเกษตรขึ้นมาณ เวลานี้เลย
Là cốt tủy của Phật địa luôn rồi,
เป็นเนื้อหาพุทธันดรขึ้นมาใน เวลาณเวลานี้เลย
là cốt tủy của Phật kỳ ngay tại cái thời khắc đó,
โดยเนื้อหา
bằng cốt tủy,
โดยเนื้อหา
bằng cốt tủy,
ไม่ใช่โดยยุค โดยสมัย
chứ không phải bằng thời đại,
อะไรโดย เนื้อหา
bằng kỷ nguyên, mà là bằng cốt tủy.
พื้นพื้นที่ตรงนี้มันไม่ มันไม่ใช่สังคมจัด
Phải là cái nơi đông đúc.
แล้ว สภาพของสมุทัยสังสารวัฏมันไม่รุมเร้าเข้ามามากเกินหลวงพ่อ
Cái nhân khổ của luân hồi nó không có tập hợp lại ở đây
อืม แต่ผู้คนก็มากราบไหว้กันเยอะมา
ในการที่มากราบมาไหว้ ก็
Họ đến đây để
มาด้วยความนอบน้อม
มาร้องขอกันเยอะ
bằng cái sự khiêm hạ.
มาด้วยความนอบน้อม อย่างนี้ไม่เป็นไร
Họ đến bằng sự khiêm hạ thì không sao.
แต่ถ้ามันท่ามกลางแบบ
Mà ở
โม่กันไปหมด
theo cái kiểu là hỗn loạn,
การเป็นการอยู่หาอยู่ หากินกระแส
kiếm ăn kiếm sống,
สมุทัยมันจะสวนสนาม
cái
เลย
tần số của nhân khổ sau này nó
แต่การโปรดสังสารวัฏไม่ต้องเลือก
luân hồi thì không cần chọn.
ท่ามกลางกันตรงไหนก็ล้าง
Ở giữa chỗ nào thì cũng rửa đi ở cái chỗ đó.
กันตรงนั้น นี่ถือว่าเขาเป็นสิ่งที่เราจะต้องโปรดเขาเมื่อเข้า มา
Và cho rằng cái thứ mà chúng ta cần phải cứu độ họ thì họ sẽ đến.
อืมเหมือนกับเป็นบารมีพุทธสาวกทั้งหลาย มันก็มา
Là ba la mật của tín tấn đệ tử Phật
ฉะนั้นไม่ต้อง
Như thế
ไม่ต้องเลือกในการ โปรด
cần chọn trong sự cứu độ.
เพราะมันเป็น
พอสรุปอยู่เรื่อยๆมันก็กลายเป็นพื้นที่ที่เหมือนเป็นวัดจริงๆมันโปร่งจริงๆ มันโล่ง
Đúng rồi, chúng ta tất cả nhân từ sẽ trở thành cái nơi mà là chùa thực sự.
จริงๆ
มันไม่ มันไม่หนักเหมือนที่อื่น
Nó không nặng như cái nơi khác.
ข้อสำคัญต้องให้ภาคทิพย์ทั้งหลาย ได้
Cái điều quan trọng là cho các
ได้ร่วม กัน
cái
สรุปสรุปดีๆ
chung cùng kết luận tốt
ทุกอย่าง บอกทุกฝ่ายว่าเวลาสรุปก็คือทุกอย่าง
mọi thứ, nói tất cả mọi phe phái,
สิ่งที่มัน ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
hãy làm mọi thứ
คือทุกอย่าง
không liên quan tới tương quan con này nó là mọi
สิ่ง ที่มันไม่เกี่ยวไม่ทั้งตัวไม่เกี่ยว เองมันคือทุก
không liên quan ngay cả cái cái không liên quan mình cũng là mọi
อย่าง ทุกอย่างทุกอย่างให้ สรุป ให้
mọi thứ mọi thứ kết luận cho
ให้สรุปให้สรุปให้ สรุปให้
kết luận cho kết luận cho
อย่ากลัวว่าจะช่วยใครไม่ได้
mình đừng sợ rằng là giúp ai không được,
มันจะเป็นเอง
nó sẽ tự
เป็นหาสนัยที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วถ้า สรุปสรุปแล้วเหมือนกรรมวิบากที่เขายังติดอยู่เราก็ต้องพาเขาขอขมาใช่ไหม
là cái mật mã mà nó thiêng liêng. Thế thì trong cái đối với những người mà họ cái nghiệp chướng vẫn còn bị che đậy thì cần dẫn họ xin sám hối
ใช่ พาประกาศ สละ ประกาศถอนในตัวไหนที่เขาตั้งเอามาลึกๆก็ ถอดถอนอย่างเนี้ย
dẫn họ sám hối mình, dẫn họ
อย่างที่ทรง อยู่ในสัญลักษณ์ รูปเหมือนอย่างเงี้ยต้อง
tuyên bố
พาประกาศสละ
sám hối mình.
ประกาศถอนแล้วขอ
Thì cái nó mà vẫn đang còn duy trì ở trong tượng Phật ấy, thì cần phải dẫn họ tuyên bố sám hối nhiều vào mở Là phải sử dụng
ขมาไป ตัว ตั้งเอาในกรรมที่ไปใช้อำนาจจิตกับ สัญลักษณ์รูปเหมือนมาก่อนเป็นต้นไป
lực tâm
หลงปลุกหลงเสก
với tượng Phật trước kia, ảo tưởng ám yểm,
ไปใช้จิต เพ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปไปปลุกเสกสัญลักษณ์รูปเหมือนองค์โพธิสัต
sử dụng tâm chú vào trong đấy, vào trong tượng Phật trước kia
ว์องค์พุทธมหาพุทธะ
đại Bồ Tát.
ตัวนี้มันเป็น กรรมที่เขามาใช้กันอยู่
Cái này nó là nghiệp, và về đi trải nghiệm cái việc này.
จิตก็เลยต้องได้ไปอยู่กับสัญลักษณ์
Tâm cứ thế và phải ở đó, ở trong cái tượng Phật,
รูปเหมือนเป็นการไปใช้กรรมชั่วคราวแต่มันก็ชั่วคราว
trở thành sự trải nghiệm tạm thời, nó là
แล้วก็พาประกาศสลับประกาศถอนเงี้ยดีแล้วขอ ขมากรรม
dẫn họ tuyên bố sám hối nhiều rồi tất cả nó sẽ sám hối thôi.
แล้วหมู่ไหนเราไหนก็มีกรรมที่ มันบัง
Thì cái núi nào
เกี่ยวกับเรื่องไหนก็
mà có liên quan đến nghiệp đến chuyện gì thì hãy xin sám hối đi để cái chuyện đó hãy mở sáng ra.
ถอดถอน แล้วขอขมา แล้วก็ง่ายขึ้น พอปลดล็อกให้มันก็ ง่ายขึ้น ใช้อนุภาพช่วยกันก็ ง่ายขึ้น
Sử dụng với giúp họ.
ง่าย
Như thế thì sẽ dễ hơn.
方正 也是能够
ทุกอย่างมันมาจากตัวตั้ง
顺利的
เอามันเป็น
Mọi thứ nó đến từ
进行。
สมุทัยที่มัน
cái thiết lập nó nhân khổ,
所有一 切都是源自 设
ตั้งใจ
gọi là lập tâm.
ตั้งใจเป็นสมุทัยตั้งใจ
就是
Lập tâm,
ที่ยึดตั้งใจที่
认真设立的
lập tâm
ติดนั้นมันจะลง
出发，
lập tâm
ลึกหน่อย
这样的 话
vướng mắc và nó sẽ cắm sâu
มันจะ
就会慢
xuống.
กลายเป็นสมุทัยเป็นกรรมบางลึกหน่อย
慢起因就会 变
Và rồi nhân khổ
มันต้องถอน
得深一点，
nó cắm sâu xuống,
所以要舍弃
ต้องถอนก่อนแล้วก็ ขอเข้ามา
và đúng rồi, và rồi
先舍弃 根除，然后
xin sám hối mình,
ต้องถอนประกาศถอนแล้ว
再忏悔，
sẽ xong
ขอเข้ามา
舍弃根除，
tuyên bố xả ly và rồi xin sám hối mình,
แล้วก็จะ ซอฟลงให้
然后
làm cho nó nhẹ đi.
消除到解脱。
ทีนี้ถ้าหากว่าจะใช้อนุภาพล้างไปเลยมันก็ได้แต่มันนานหน่อยเพราะกรรมบัง
用能量直接 去解 脱 但是 会 起来
Nhưng nếu như mà sử dụng an cóc rửa đi luôn thì cũng được,
ได้เหมือนกัน
用 它
cũng được
ใช้อนุภาพล้างไปเรื่อยก็ได้เหมือนกัน
sử dụng
แต่มันนานหน่อยเพราะกรรมมัน
an rửa đi,
用能量
เยอะ
nhưng mà nó lâu hơn chút
直 接去 换解
ถ้าประกาศถอนแล้ว
rồi rửa nó nhiều, nếu mà đi tuyên bố xả ly rửa
ขอเข้ามา กรรมก็จะไว ขึ้น
这种 用手
bỏ và xin sám hối được thì nó sẽ nhanh hơn.
มันก็ล้างเหมือนกันแต่จะ ไวขึ้น
Nó cũng
分 开
จะ
an cóc rửa cũng giống nhau
一样 的 在
สรุป ได้เร็วขึ้น
nhưng nó sẽ nhanh hơn, kết luận nó sẽ nhanh hơn.
所 以呢，是 让 你能够更快速的得到的一个结果。
ทุกอย่างเลย
是所有
Mọi thứ
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่
thứ không liên quan với thân
这些 无关于
ไปด้วยกันเลย
共
đi cùng nhau
同
เดี๋ยวมันจะคลายตัว คลายเองคลายตัว
rồi nó sẽ giải tỏa chúng cái giải tỏa và
คลายเองทุกอย่าง
chúng cái giải tỏa mọi thứ mọi thứ
ทุกอย่าง
所有
ไอ้คลายตัวคลาย เองเนี่ยมันกลายมันจะกลายเป็นคลาย
giải tỏa chúng cái giải tỏa
ช่วยไปเอง
nó sẽ trở thành giải tỏa giúp tự động
从自发 的变成帮助消
ทุกอย่างเลย
mọi thứ luôn.
散，是所有
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไม่ไปด้วย
Thứ không liên
这些无
กันเนี่ย
quan với thân cùng
关 于合
มัน
nhau này
住一起，
คลายทิ้งตัวคลาย
nó giải tỏa bỏ chúng
เอง
它 是 消散对消
cái giải tỏa,
แล้วมันก็กลายเป็น
散
ผลกับสังสารวัฏ
rồi nó sẽ trở thành
ไปด้วยมันคลาย ช่วยไปด้วย
có quả của luân hồi nó giải
影 响到整个轮
เพราะมันไป
tỏa giúp
回世界，
đồng thời.
解到的一个成果，也是共同一起变成消散。
นี่ถ้าสรุปมันเหมือน กันไปแล้วทีนี้จะกลายเป็นกำลัง
Nếu như mà kết luận giống như nhau thì nó sẽ trở thành sức mạnh cộng trong cái sự giác ngộ giúp luân
ร่วมในการตรัสรู้ช่วย สังสารวัฏไปโดยปริยาย
最高的
hồi một cách
มันจะกลายเป็น
形成
mặc nhiên, nó sẽ trở thành sức mạnh của sự giác ngộ
กำลัง แห่งการตรัสรู้ช่วยกันไปเลยทีนี้
解脱的力量，
ngay
ไม่ใช่ว่า
共同汇聚的力量，
องค์หนึ่งองค์ใด
帮助解 脱
มันจะกลายเป็นกำลัง
không phải là bất cứ một
要
ช่วยกัน
người nó trở thành sức
或者 任何一
ทุกองค์
mạnh giúp.
个人的，它会变成一个大规模的共同
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำ เป็นผู้ตามมันจะกลายเป็นกำลังที่
Cho dù là người
领导者
สนธิเข้าด้วยกัน
dẫn,
跟随 还是
người lãnh đạo hay là người đi
ในการสมุจเฉทในการ
那么
theo, nó cũng
ตรัสรู้ช่วย
都是
trở thành sức mạnh
สังสารวัฏ
力量的帮助 轮
cùng nhau trong sự giác
ในขณะนั้นเลยในขณะ
共
ngộ giúp
นั้นเลยใน ขณะนั้นเลย
trong ngay khoảnh khắc đó, trong ngay khoảnh khắc đó, trong
上，
ไม่ต้องไป รอความเป็นพุทธันดร
khoảnh khắc đó.
ใน
Không cần phải
不用
รูปแบบ
chờ
等到
ของพุทธันดร
sự là Phật
การตรัสรู้
由由头
tử của hình tướng của sự thật.
ช่วย สังสารวัฏก็สรุปล้างไว้แบบนี้
到的这个形象，
Sự giác ngộ giúp luân hồi cần phải kết
เนื้อหาก็ ต้องสรุปล้าง
是
luận rửa sạch
ไว้แบบนี้
从共同的实相的来去共同总结和清洗，
kiểu này.
แล้วก็ใช้ได้หลายๆประโยชน์
Rồi sử dụng được nhiều công
可以用作很多功效。
พร้อมกันเลยทุกอนุโลก ธาตุเลย
đồng thời luôn mọi phần
用对世 界
เออ
tử đại
的所有元素都共同
สิ่งสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
thứ không liên quan với thân thân thân.
这些无关
ถ้าไม่ขยันสรุป เนื้อหาตรัสรู้
Nếu mà không chăm chỉ kết luận cốt tủy giác ngộ
ช่วยสังสารวัฏมันก็ไม่
帮助
thì
ตัดมันก็มีแต่
整个轮回共同解脱，那么
สวยตัวยึดติดไปด้วยกันสวย
thì chỉ có mỗi
เวทนาไปด้วยกันเสวย
thọ quán duyến cùng nhau,
วิบากไปด้วยกันอยู่นะ
thọ cảm thọ cùng nhau, thọ nghiệp chướng
受
มันอยู่ด้วยกันก็ต้อง
cùng nhau,
เสวยไปด้วยกัน
ở cùng nhau thì cũng phải thọ cùng nhau.
在一起 也 是共同的一起受
แต่ขยันสรุป ตรัสรู้ช่วย
Nếu mà chăm chỉ kết luận giác ngộ giúp nhau
กันมัน อยู่ด้วยกันมันก็ ตัดช่วยไปด้วยกัน
thì ở cùng nhau thì cũng tự cắt giúp nhau.
就是共同一起的造成在一起，是共同
แค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่ขยัน สรุปตัด
Nhưng nếu như không chăm
但是如果
ส รู้ช่วยไปด้วยกันมันก็
chỉ kết luận giác ngộ
กลาย เป็นอยู่กับกรรมอยู่กับ
cùng nhau thì sẽ trở thành
那么
วิบากไม่ด้วยกัน
ở với nghiệp với nghiệp chướng, đi cùng nhau, thọ cùng
เสวยไปด้วยกัน
受报应，
nhau,
วนเวียนไปด้วย กัน
受果报，
luẩn quẩn cùng nhau,
หนืดเหนียวไปด้วยกัน
chấp dính cùng nhau.
循环，共同一起粘稠沉重。
พวกนั้นน่ะต้องพาเขาถอนบ่อย
所 以 这些 民 众就 要有 人
Nói mà tuyên truyền thì cần phải dẫn họ nói nhiều
ๆสามครั้งเจ็ดครั้งอะไรก็แล้วแต่ถอน
在让他们帮助
Một lần, hai
เรื่อย
他们 去整这东西，
lần là phải dẫn trừ.
ๆต้องมีผู้นำพา เขา
Cần có người đứng đầu cần phải dẫn.
得做人
มันจะขยับเองแล้วลำบาก
做主的
Người nếu nếu mà người ta không tự sức
มันขยับไม่ ได้เพราะมันล็อกล็อกมาก
vẫn còn khó
带领着他们，因为 他
นั่นต้องมีผู้นำพา
cần có
们 是太
ต้องนำพา
người đứng đầu dẫn,
粘稠、太神 圣了，他们没有力量，所以得
đứng đầu dẫn.
แล้วเขาก็จะ
作为
ขยับปากไม่ ได้
这种
Rồi họ sẽ
จิตเขาก็จะน้อมตาม
miệng họ không
ที่นำพาเนี่ยจิตจะค่อยตาม
nói
ก่อน
那他们言语
tâm họ sẽ từ từ
น้อมตามก่อนแล้วเดี๋ยวปากจะค่อยขยับตามเหมือนกัน
只要一响，那他们的心只
miệng nó sẽ tự
也会 跟着一起动嘛，一起跟着一起
nói
ต้องอาศัยผู้นำ
动。这就是你这种的办法，
นำตัวเองลำบากเพราะมันล็อกเยอะ
他 们
nó dẫn bản thân
มันบล็อกตัวเองเยอะ
很
khó
เกินไป
难，因 为 他们 自 己
là bởi vì nó khóa bản thân nó
ต้อง
心中的
nhiều,
อาศัยผู้ที่สว่างไสวนำ
锁定太多了，
cần phải nương vào những
得
นำพา
người mà sáng dẫn
要那 些光明的 来去帮
เรื่อยๆหน่อย ต้องช่วยแบบนี้แหละ
dẫn từ từ
助他们，
giúp ra
ช่วยได้หมด ช่วย
都 能
giúp ra được
ไม่ยาก
帮助的啦，不难的。
นำพาเรื่อยๆ
只要我
dẫn
แล้วมันจะมีผล
们这样带，
ต่อ
这 样的话
rồi nó sẽ có quẩn
ภาครวมของสังสารวัฏ
会对 整个公共
tới tổng
แต่ละภพ
哦，
chung của
แต่ละภูมิที่ แวดล้อมอยู่ด้วยกัน
mỗi một tầng mỗi một cõi ở
ทั้งหมด
就共同有
xung quanh của chúng,
ก็น้อมตามกันเอง
共业都会有周 围的，就他们会
và rồi họ sẽ tự thiên
หลุดตามๆกันไป
一起的一起
họ sẽ tự
ปลดล็อกตามๆกันไป
来 解开相应的，
giải thoát theo nhau, tự mở khóa
ขอให้นำพา
这个
theo nhau.
ขึ้นหน่อย
造 作运作，
Nhưng mà xin hãy dẫn họ
นำพาเรื่อย
只 要有人
giúp, dẫn họ liên tục.
愿意带着，
ๆสิ่งเหล่านี้มันจะ มีผลทำให้
Những cái thứ này nó có quả
มันโปรดกันง่าย
的话
làm cho tế
ขึ้น
就会
độ họ dễ hơn,
让 度化就是更简易起来，
มันจะทำให้โปรด สังสาร วัฏง่าย
nó sẽ làm
就能
ขึ้น
cho cái tế độ luân hồi dễ hơn.
够让度化轮回世界就是更简单起来。
เบื้องหลัง มันเยอะแต่ละองค์มันเยอะ
Và vì đằng sau
因为每一
เบื้องหลัง
nó nhiều,
师尊背 后 也
ของสมุทัย
có một
很多嘛，每一尊就 苦
ของกรรมเยอะ
nhân khổ và nghiệp chướng nó rất nhiều.
因也多，他们背后的一些苦因也多。
แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ที่มันบางๆก็
Có một chuyện thì nó vẫn được
ดูเอาแล้วก็ฟัง
就是 你看吧，
hãy nhìn coi và rồi
看情况，
dẫn dắt
ที่คลายไปตาม
giải tỏa
就照着这 样子的去消散。
giúp họ.
มนุษย์ก็คือมนุษย์
人类就是人类，
ธาตุทิพย์ก็อีกเยอะ
民众
หลายหมู่หลายเหล่า
很多类型也 很多，
Con người thì cũng có nhưng mà các cái cõi vi tế thì có nhiều
เคลียร์ พร้อมกันเลย
就 共同
ปลดพร้อมกันเลย
nhóm nhiều
一起吧，
เคลียร์ พร้อม กันปลดพร้อม
nhưng mà hãy giải tỏa
กัน
就 共 同去 度化，
đồng thời, giải phóng đồng thời với nhau,
同等的。
เหมือนกันสังสารวัฏภูมิเหมือนกันเลย
giống
轮回 世
cõi luân hồi giống nhau nhau,
สรุป
界的维度都是同
ล้างพร้อมกันไปเลย
kết luận vừa đồng thời nhau,
一样的，一 样的共同的清洗。
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นกำลัง ร่วมกันเอง
nó sẽ trở thành sức mạnh gộp của mình.
这 样的话，它 会形成共同做的力量，让 度
งานโปรดจะได้เบาขึ้นเรื่อยๆ
Công việc tế độ như thế thì dễ nhẹ hơn,
化 也 就轻 松起来。
ตอนนี้มันก็เบามาเป็นลำดับชั้นของมันอยู่แล้ว เดี๋ยวมัน
当 它
sẽ nhẹ hơn
จะไปเรื่อย
有 一个到一个程度
nhưng mà tiến độ
ๆค่อยๆเข้าสู่ระบบภาครวมสังสารวัฏ
呢，就不断不断的
เป็นวงกว้างไป
nó sẽ giải
เรื่อย
形成 就
nhẹ từ từ cái hệ thống của
ๆล้างออกล้างออ
更加规模更 大
xã hội
กล้างออกคลายออกคลายออกคลาย
的社会
ออก
tỏa ra,
消散开来的，帮助 消
คลายช่วยคลายช่วย
giải tỏa tiếp,
散，
เป็นวงกว้างไปเรื่อยๆในวัฏฏะของ
nó sẽ rộng
规模越来越大，
สังสารวัฏ มันจะขยับออกไปเอง
nó sẽ chuyển động.
那那些请的它会自动的就会。
อยากพวกอยากให้พวกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวตายหากันไปจริงๆมันจะได้ เห็น
Muốn cho cái nhóm nó không biết gì hết sẽ chết hết đi.
ว่า ท่านโปรดยังไง
Thì nó sẽ biết ai tế độ như thế nào.
อนุภาพท่านช่วยมัน ออกไงสว่างสวยคลายช่วยยังไง คลายช่วยยังไงมันจะ
Giải tỏa phúc như thế nào, giải tỏa phúc là như thế thì nhìn thấy
ได้เห็น เวลามันตายไปแล้วเนี่ย จิตมันไม่ได้อยู่กับของหยาบ
nó chết rồi. Tâm nó không ở với cái thứ thô tháo.
ไอ้พวกที่ไม่ประสีภาษานี่อยากให้มันตายกันเยอะๆมันจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไง
Để cho nó chết nhiều rồi nó sẽ
ขณะจิตแต่ละขณะจิต มีผลหมด
tất cả một khoảnh khắc khoảnh khắc tâm đều có quả.
หมกมุ่นอะไรมีผลหมด
Tất cả ám ảnh đấy thì đều có quả hết đến bên mình.
ยึดอะไรมี ผลติดอะไรมีผล คลายก็มีผลมหาศาลเช่น เดียวกัน
Càng giải tỏa thì càng có quả đến tất cả.
ในขณะหนึ่งที่มันคลายตัวมันเอง
Nó giải tỏa tục
คลายทิ้งคลายก็มีผล
一念的消散
càng tỏa bỏ
มหาศาลด้วยเช่นเดียวกัน
的呢，它都是有
nó sẽ có
มันจะ
极大 的
quả đến.
ได้เห็น
影响的。
ฉะนั้นต้องรีบตายกันเยอะๆ
Dễ dàng để
ไอ้พวกภาคหยาบ
nó chết hết mình
ครับ
có thể
เหลือแต่เรา
giải
ช่วย หยาบมันก็บังหมดมันบังหยาบ ติดรูปธรรมหยาบหยาบ
抓住那 些
Thô tháo nó chặn hết
粗大的
lấy sát sát
这一种现象，
เขามันถึงขั้นทิ้งตัวทิ้งเองกันแล้วไง
因为
ไม่เอาตัวไม่เอาเองกันแล้วนี่ยังไปเอารูปธรรมหยาบๆติดรูปธรรมหยาบๆมันก็บังสนิทเลย
知道的知道的，抓住是众望偶像的，他是两部分。
nó cứ chặn hết.
สิ่งที่นั่นสรุปให้เนี่ยมันสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอากันแล้ว
它已经是跟要和不要无关了的，
สิ่งที่มันจากไม่เอาตัวไม่เอาเองกันแล้ว
是本身不要本身的不要了的，
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
跟要和不要无关的，跟不和不会无关的。
พอโลกก็เหมือนกันสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เลยลูกไปเลย
Nếu không có liên quan với không liên quan không,
就是小鬼
อย่าไปมองแค่ลูกเลยลูกไปเลยพร้อมกันกับทุกอย่าง
đừng có nhìn
ผ่านลูกไปเลยล้างผ่านลูก
穿透
คลายผ่านลูกผ่าน
身体，它
và nó có chút tâm
消散，一切的孩子都消散，
ไม่ต้องไปชน
这样就不会。
เหมือนกับมันมันมันไม่มีไม่มี อดีตของจริงไม่มี
Nó giống như là không có quá khứ hiện tại, không có tương lai.
อนาคตของ จริง มันอยู่กับความเป็น ปัจจุบันกันตลอดเวลา
Nó ở với cái sự là hiện tại
ของทุกๆวัน
của
ของทุกๆเวลามันคือปัจจุบัน
mọi ngày, nó tức là
ตลอดเลยงั้นปัจจุบันอย่างไรมัน ก็
hiện tại như thế nào
มันก็อย่างนั้น ถ้าปัจจุบันไม่คลายมันก็ไม่
thì nó
คลาย
nếu mà hiện tại không giải
ถ้าปัจจุบันพยาบาทมันก็พยาบาทไปอย่าง นั้น
thù hận thì nó cứ
เพราะตายด้วยความรู้สึกแบบนี้รู้สึกอย่างนั้น ตลอดเวลา
chết rồi thì cái cảm xúc đấy nó vẫn
อืม ก็จะติดอยู่อย่างนี้เลย ไม่มีอย่างเดียวต้องประกาศให้โหสิกันอย่างเดียวให้หลุดออกลงกรรม ตายมันก็เอาตายไม่ได้เกิดมันก็เอาเกิดไม่ได้ตายมันก็ตายทิ้งตายเกิดก็เกิดทิ้งเกิดอยู่ก็อยู่ทิ้งอยู่เหมือนกัน มันเอาไม่ได้เหมือนกัน แต่นั้นก็มีอย่างเดียวต้องสละ สละอย่างเดียว ต่างก็มีบารมีกันเท่านั้นแหละแต่มันไม่ได้อะไร จากบารมี
Nhiều ba la mật.
นอกจากทุกข์
Ba la mật không có được gì từ ba la mật
จนกว่าบารมีทั้งหลายจะนำไปใช้ในการจบช่วยสังสารวัฏไปโปรดสัตว์มันจึงจะไม่ทุกข์
Chúng ta như thế thì mới
ไม่มีใครได้อะไรจากบารมีนะ จริงๆแล้วมันมีแต่ทุกข์
ai được cái gì từ ba la mật
เรื่องบารมีเนี่ย
mà chỉ có khổ về chuyện của ba la mật.
อยู่กับบารมี มันก็มีแต่ทุกข์กับ
Ở với ba la mật
ทุกข์
thì cũng giống như là khổ với khổ,
จนกว่าจะนำ บารมีออก
cho đến khi đem ba la mật ra để cho tới luân hồi
ให้กับสังสารวัฏนั่นแหละจึงจะ ค่อย พ้นทุกข์
thì
พ้นทุกข์ช่วยสรรพ สัตว์
sẽ khổ giúp chúng sinh.
ฉะนั้นพอมันอยู่กับบารมีในแต่ละภพแต่ละชาติบารมี ในนี้มันจะพาเบี่ยงไปสร้างกรรมต่อกันและกัน
Cho nên tạo nghiệp
ในรูปแบบต่างๆหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
tránh không được.
มันเหมือนกับว่าทุก ฝ่ายหรือทุกคนเนี่ยยังใช้
Nó giống như là
บารมีไม่เป็น
mọi sự thù hận của mọi người nó phụ thuộc ba la mật.
เออยังใช้บารมี เพื่อตัวเองยังตัวเอง
Con người
เพื่อบารมีอยู่นั่น
sử dụng ba la mật nhằm cho bản thân, nhằm cho ba la mật.
มันก็เลยกลายเกิด กรรมกันมาเรื่อยๆ
Thế nên nó sinh được nhân duyên
เรื่อยๆเรื่อยๆมัน ลุกมายาวนานมาก
lâu dài
ต้นสายปลายเหตุนี่มันหลายครั้งมากมันยาวนานมาก
lần rất
มัน ไม่ใช่มีแค่
chứ không phải
ปลายเหตุที่เราเห็นอยู่ในครั้งเดียว
chúng ta nhìn
มันมันมากันหลายครั้งมากแล้ว
bao nhiêu lần rất nhiều.
ฉะนั้นทุกอย่างให้ ปรับบารมีไปสู่การโปรดอย่างเดียวตอนนี้นั่นก็พาจบช่วยสังสารวัฏอยู่แล้ว
Thế mọi thứ để
ก็พากันจบช่วยจบช่วย
dẫn
ไม่ต้องคิดเรื่องส่วนตัวแล้วเรื่องส่วนตัวมันไม่มีแล้วตอนนี้
bây giờ ấy,
ให้อย่าง เดียว
cái chuyện lợi ích cá nhân là chuyện
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
đấy là không liên quan đến
คลายช่วยกันอย่างเดียวคลายช่วยกันอย่างเดียว
giúp cho chúng
<coughs> สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยต้นไม้ใบหญ้ากรวดหินดินทรายอากาศช่องว่างอากาศ
chúng ta không liên quan đến kể cả là khoảng không
ธรรมชาติทั้งหลายสังสารวัฏกับภูมิทั้งหลายไปด้วยกันเลย
có linh hồn
ตอนนี้สรุปให้สรุปให้สรุปคลายช่วยหลุดช่วยสรุปคลายช่วยหลุดช่วยเรื่อยๆนอกในนอกใน เราเองก็จะ
bản thân chúng ta
คลายจากตัวที่เกาะบารมีอยู่เกาะกับตัวเองอยู่ตอนนี้มันจะคลายไปด้วย
sẽ giải tỏa
อืมมันจะหลุดช่วยตัวเองด้วยหลุดช่วยสังสารวัฏด้วยพร้อมกันไป
chúng ta
ให้สรุปตามนะ
nó kết luận
ใช้บทสรุปที่ให้กับสังสารวัฏมาตลอดเนี่ย สังสารวัฏภูมิทั้งหลายโดยส่วนมากก็ใช้กันอยู่แล้วแล้วก็ใช้ตามนะ ไม่ต้องมาอยู่กับตัวเองละ
Họ không còn sống
ไปอยู่กับตัวเองมันก็วนเวียนอยู่ นั่น
ở với bản thân thì có luẩn quẩn
สังสารวัฏไปเลยทุก อย่างทุกอย่างทุกอย่าง
ngay cả luân hồi bản thân,
หมายถึงทุกอย่างไปเรื่อยๆ
nghĩa là mọi thứ luôn.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองทุกอย่าง
Không mọi thứ
ทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง สรุป บารมีหลุดช่วยพ้นช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องห่วงเรื่องส่วนตัว
lắng về chuyện
ไม่ต้องมาสนใจเรื่องส่วนตัวอันนี้มันก็จะหลุดไปด้วยเช่นเดียว
chuyện của luân Cũng như
更加于
มันเป็นยุค
佛佛
มันเป็นยุคสรุปบารมี แล้ว
kết luận Ba La Mật.
คำว่าสรุปบารมีคือ ใช้บารมี
Cái từ kết luận Ba La Mật tức là sử dụng Ba La
ไปในทาง จบด้วยสังสารวัฏ
把 功德 福 德用于就
Mật để đi kết thúc kiếp luân hồi.
เมื่อก่อนมัน
帮助轮回结束的这个
อาจจะไม่ใช่ยุคที่สรุปบารมีมันเป็นยุคที่ หลงบารมี
Nó vẫn chưa kết luận Ba La Mật,
อยู่
现 在
vẫn là Ba La Mật nhầm để Ba La Mật,
ยึดบารมีอยู่ ใช้บารมี
dính Ba La Mật
อยู่แล้วก็แข่งกันไปแข่งกันมา
và rồi sử dụng Ba La Mật
อย่างนี้ก็
và rồi gây khổ cho lẫn nhau.
ไม่มีใครได้อะไร
Không có ai được cái gì đâu,
ทุกทุกฝ่าย
chỉ có khổ,
ทุกทุกฝ่าย
khổ tất cả mọi phe.
就是无论是
ไม่มีใครได้อะไรเลย
Không có ai được cái gì từ Ba La
无论
จาก
Mật cả,
谁都得到任何
บารมีมีแต่ทุกข์กับทุกข์
mà chỉ có Ba La chỉ có khổ với khổ.
都只有 痛苦，得到的
เพราะบารมีที่ได้มา ทั้งหมดนี่มันเป็นบารมี
Rồi Ba La Mật mà được đến được nó là Ba La Mật mà kế tục từ chư Phật, kế tục từ Niết Bàn,
ที่สืบเนื่องจากองค์พุทธะ จากนิพพาน จากวิมุตติ
từ giải thoát.
是由
ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับ ท่านมากี่ยุคกี่สมัย
Cho dù là liên hệ với Đức Phật, cho dù bao nhiêu thời đại cũng như đi chăng nữa, trong mỗi một thời kỳ,
ก็ตามที ในแต่ละพุทธันดร นั้น สิ่งเหล่านี้เราต้อง ใช้ไปดุจช่วยสังสารวัฏ
thì những thứ này chúng ta cần phải đem đi để
เท่านั้น
当功 德要 拿 去用作
sử dụng giải thoát kiếp luân hồi.
ได้ดีจากท่านแบบไหนอย่างไร
帮助整个
มาก็ตามที
Đã dùng được tốt từ chư Phật,
ต้องใช้
无论得到了
บารมีไปให้กับสังสารวัฏ
cỡ nào đi chăng nữa thì cũng cần phải sử dụng cho cái
เท่านั้น
佛 世
luân hồi.
เอามาให้กับตัวเองนิดเดียว
尊的都 要
Đem đến được cho bản thân,
เท่านั้นนะเป็นผลเสีย
就是把它 运 用
เลย
yếu thôi thì sẽ
到
เลยเกิดทุกข์เกิดโทษตีกลับ
trở thành cái người nó sinh
不要
ขึ้นมาแบบ นั้นแบบนี้ขึ้นมา
sinh khổ sinh họa nó bắt đầu sinh lên trở lại trở
แบบไม่รู้ สาเหตุ เลย
就是会有
lại.
เป็นอย่างนั้น
很多痛苦啊，
Và những nguyên nhân
เราก็ปรับใหม่
不知道原 因 的这种
cần phải thay đổi
ทุกสิ่งทุกอย่าง
苦在自身产生。
มองมาที่สังสารวัฏ
所 以 所有轮 回
nhìn vào cái chỗ của luân hồi
ดำริไปแค่ดำริ
要有所
ไป
一句一句一词，
thì mỗi tác ý
ใช้นี้นิพพานสรุป ไปนิโรธ
sử dụng như thuyết và kết luận,
สรุปไปวิมุตติสรุปไป แต่ละประโยคนี่มันเป็น
giải thoát kết luận,
นิโรธ สรุปวิมุตติ
mỗi một câu nó là như kết luận, niết bàn kết
สรุปนิพพาน สรุป
都是
luận.
สังสารวัฏมันจะจบ
Luân hồi là như thế rồi.
在
ไปด้วยกันทุกอย่าง
就解决此处的变成会结束。
นี้ ฟัง ฟังท่าน
Ừ.
ที่ไหนท่านพาปลดยังไงก็ ฟังจับมันลิงก์ถึงกัน
Như vậy giới thiệu như thế nào
สลับถึงกัน
thì kết nối với nhau.
规划
ตามนั้น
要来规划。
จะให้เอาอะไรมันเอาไม่ได้หรอกตอนนี้
你要要
มันเอา
Không lấy cái gì thì cũng lấy
อะไรก็ทุกข์หมดมันเอาตัว
要
เองก็ทุกข์เอาอะไร
lấy cái gì thì cũng khổ,
要
ทุกข์หมด
lấy cái gì thì cũng khổ,
苦，要
เอาจิตก็ทุกข์
lấy tâm cũng khổ,
你的心
เอาตัวรู้ตัว เห็นความรู้สึกทุกข์
lấy cái thấy cũng
หมดเอาอะไรไม่ได้
lấy cảm xúc khổ, lấy không được.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ เอาไม่เอา
Thứ không liên quan gì mình không lấy, tức là việc
สรุปล้างตัว เอาไปเลย
就那些无关要我不要的，
là lấy cái gì
มันจะได้คลาย
可以解决心情
ออก
như thế thì giải tỏa,
这样
คลายทิ้งคลายคลาย
tỏa.
消散消散。